ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map ผีอีกแล้วนะฮะ โอ้ข้างๆผมนี่น่าน่ากลัวเนี่ยทำเล่นไป jump scare ได้เลยอะ โอเคฮะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงฝนหรือเสียงอะไรผมต้องขอโทษด้วย เพราะเพราะเวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ฝนตกนั่นเองนะฮะ อากาศเมืองไทยค่อนข้างดี อยู่ๆก็ฝน <laughs> โอเคฮะ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า Let's go เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันในเกม มา เกมนี้คือเล่นยังไงอะเล่นทิ้งไอเทม คือผมเขาเอ้ยมีเสียงเพลงไหมอะเช็คก่อน เฮ้ยไม่ไม่ค่อยมีอ่ะสามรอดสามรอดไปเลย <laughs> ค่อนข้างรับการท้าทายอะ เริ่มในอีกห้าสี่สามสองหนึ่ง มา ในเรื่องคืออะไรอ่ะ สวัสดี คลาสตอนบ่าย กรุณานั่งที่ วันนี้เราต้องทำหลายอย่าง โอ้โหครูหน้าตาน่ากลัวจังวะ ตกลงตกลงเรากำลังล่าช้าอย่างมาก แต่ครูน่ากลัวมากครับ ตอนนี้ถ้าคุณจำได้ว่าการบรรยายครั้งสุดท้ายเรากำลังพูดถึงสูตร ควาร์ก ควัก ภาษาไทย <laughs> ใครจะเตือนเราว่าสูตร ช่างมันเถอะ <laughs> ตกลงไม่มีใครสุดยอด สูตร เอ๊ะอะ เอ๊ะ ใครโยนมา ฉันจะให้โอกาสพวกคุณบอกฉันว่าใครโยนมา ตกลงการกักอ้าว ภาคไม่ทัน ไม่ พวกคุณทุกคนถูกกักขัง ไม่รับอนุญาตออกไปทั้งนั้น ฉันจะพูดคุยกับผู้อำนวยการให้แขวน โอ้โห แต่ที่รู้ๆคือ ทำไมอาจารย์ อาจารย์น่ากลัวมาก สามชั่วโมงป๊าดขังสามชั่วโมงเลย <laughs> เออวะขังจริง โย่ มันเป็นเวลาสามชั่วโมงใครสนไปกันเถอะ นี่ผมว่าต้องตามพวกเขาไปว่ะ ผมไม่รู้มันเล่นยังไงอะ <laughs> ดีจังเลยอะ มีเพื่อนเล่นหลายหลายคนในแบบ <laughs> แต่เกมเกมจะน่ากลัวไหมนะ ชึบ เปิดประตูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกเอ้า เปิดไม่ได้ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า ซอเหรอ มาเป็นแนวซอนะ คุณคิดว่าคุณจะไปที่ไหน ฉันบอกคุณว่าต้องแขวนเอา อ่ะทุกคนอ่านเอานะครับ ผมน่าจะพากตามไม่ทัน พวกคุณตาย ตาย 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 เฮ้ย จะว่าไปถ้าสมมุติเสียงฝนมันเข้าแรงๆ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับทุกคน เพราะว่า ฝนมัน มันตกตอนเวลาผมอัดพอดีอะ ซึ่งผมไม่รู้จะอัดวันไหนแล้วอะ <laughs> ขี้เกียจดองคลิปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรใคร อ๋อ เฮ้ย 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 อ๋อ ติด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 อะไร <laughs> เมื่อกี้ผมติดอะไร เข้ามาไม่ได้หรอกแห่งโง่เฮ้ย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  มันมาจริง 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 ไปละ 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 <laughs> ไปแล้ว <laughs> คือยังไงอ่ะแป๊บนึงนะ objective เอ่อ เก็บไม้กระดาน หาไม้กระดานแล้วส่งที่ห้องศิลปะ หาไม้กระดานอย่างงั้นเหรอ อืม แล้วไม้กระดานอยู่ที่ใด นี่คืออะไร jump scare กระโดดดูแลทั้งหมด น่าจะ jump scare เอ แล้วไม้กระดานอยู่ไหนอ่ะ เอ่อ อันนี้เข้าได้หรือเปล่า ทำไมมีแสงไฟ เล่นยังไง เฮ้ย มีกับดัก วางดักครูได้ นี่เหรอ อ๋อ เอา เอา โดนแย่งเลย ไม่เป็นไร ไม้กระดานยังมี เสียงอะไร ชึบ ต้องไปไหนอ่ะ ต้องไป อ๋อ โอเค มีลูกศรบอกอยู่ อย่างน้อยน้อยก็มีนะนะฮะ โอ้ย ดักอยู่ตรงนี้เลยแหม ไม่ ป๊าด แล้วข่อยจะไป แล้วข่อยสิไปฮอดจังไดวะ เฮ้ย อย่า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  เฮ้ย เพื่อนเรามีกับดัก นี่ เหยียบ เหยียบ เออ ไปละ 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 ไปทางนี้แล้วกัน มันมี มันมีลูกศรบอกอยู่อะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง ใช่ไหม นี่ไง เลี้ยวนี่ ตรงนี้ แล้วก็ ซึบ นี่ไง ใช่ไหม อ่า ใช่จริง โอเค ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันสามารถตายแล้วแบบเกิดใหม่ได้ไหม เพราะงั้น <laughs> เพื่อความไม่ประมาท ผมจะ อืม ผมจะ ผม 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 มันเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ เราบิด บิดเพื่อนไหม เรา <laughs> เรายืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่ ยืนโบกมือหาคนดูดีกว่า มา นี่ ท่าทางโบกมือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ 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 ไม่ใช่ตบมือ ไม่ใช่ตบมือ จะ จะ จะโบกมือให้ เออ นี่ <laughs> โอเค โบกมือ มา ครบละ แล้วยังไงต่อ นี่เหรอ เฮ้ เราเป็นตัวในห้องศิลปะ Objective เตรียมซื้อสินค้า แล้วรอคืนถัดไปอ่ะ เอาไม่มีตังค์สักบาทอ่ะ เอาเอารับเหรียญกี่บาทกี่ Robux สิบ หาเหรียญยังไงอ่ะ คือแบบ ไม่รู้ แต่ไม่มีอะไรเลยอะเหรียญ คือเหรียญหายังไงอะ ช่างมันเถอะ ปะ มันต้องรออีกคืนถัดไปใช่ปะ แล้วคืนถัดไปมีอะไรอ่ะ มีครูคนนั้นออกมาไล่เราอีกรอบ <laughs> ชื่อ อืม แต่หมอกโคตรหนาเอ้ยยังไง คืนถัดไปแล้ว เฮ้ย แกเล่นโทรศัพท์อยู่ อ๋อไม่เล่น โทร โทรหา อะไรอะ โทรหาผู้อำนวยการเหรอ มาเธอหยิบหยิบ โห ครูโรงเรียนนี้น่ากลัวทุกคนเลยเฮ้ย <laughs> กล้าเข้ามาเรียนกันได้ไงอะฮัลโหล อาจารย์ใหญ่ บลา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  คุณหมายความว่าอะไร พวกเขาหนีจากถูกจับกุมและซ่อนตัวอยู่ในห้อง คุณปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไง พวกพวกมันเป็นนักเล่นกลตัวน้อยๆ นั่นคือเหตุผล อืม มาช่วยฉันจับพวกมันหน่อยได้ไหมวันนี้ โอเค ได้ คือผมก็พากให้มันแบบพากตามสไตล์อะ <laughs> พากมั่ว เฮ้ย อ๋อ นี่ไงเหรียญ อ๋อ จึ๊บนี่เขาเอา เอาไม้หมดอะ <laughs> เฮ้ย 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 ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นฉัน นี่ เอา ละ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 สองฝั่ง <laughs> อันนี้คืออะไร ไม่รู้ ช่างมันเถอะ อ๋อ ผมรู้แล้วว่าเหรียญคือ อะไรหน้าตายังไง มันมาแล้ว โอ้ย แล้วมัน มัน มัน มันเป็นผมไง แล้วทำไมมันต้องเป็นผม ไม่ มัน มันต้องเป็นผม ไม่ โอ้ โอ้โห <laughs> แล้ว แล้วฉันทำอะไรได้บ้าง ฉันวิ่งเข้าทางตัน แต่กระโดดไม่ได้ ชึบ thank you ครับเพื่อนๆ แต่ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน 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 เรา เรา เราจะตายกันหมด เรา เรามาทางนี้ อ่า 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 เรา เราจะตายกันหมด อ่า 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 ชึบจุก จุก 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 เราจะตายกันหมดเพื่อน เรา เราจะตายกันหมดเพื่อน เรา เราจะตายกันหมด เฮ้ย โอ้โห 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 เรา เฮ้ย มัน มันยังอยู่เกิดไป ผมจะไปช่วยเพื่อนยังไง เฮ้ย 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 ทาง ทางนี้ได้ เพื่อน เรามาช่วยแล้ว เรา เรามาช่วยพวกนายแล้ว มาแล้ว เพื่อน อย่า อย่าเพิ่งถอดใจกัน มาแล้ว ไว้กด กดไม่ติด หน่อย โอเค ชึบ โอเค เพื่อน ไม่ทิ้งกัน บอกแล้ว โอ้ เสียงฝนเริ่มแรงขึ้น ผมว่า ผมว่าเข้าในคลิปชัวร์เลยอะ เศร้า แล้วนี่คืออะไรอะ หาแผ่นไม้ Objective หาแผ่นไม้มาโอ้โห ไปละจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยู่ เอ๊ะพวกนี้เข้าซ่อนไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เหรอโอ้โห ไปแล้ว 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 หมายถึงผมนะไป เอ้ย อ๋อ เพื่อน <laughs> ตกใจเพื่อน ชึบ ชึบ เฮ้ย อ๋อ แสดงว่าอันนี้สามารถโยนใส่อาจารย์แกได้ แต่ หาแผ่น อันเนี้ยนะ หรือเปล่า เฮ้ย อัญมณี เฮ้ย อือหือ จำสแกร์อย่างงี้เลยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โหทำไมต้องเป็นผม ไปแล้ว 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 โอ้โห ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย <laughs> ไม่รู้แหละว่าใช้อะไรได้ แต่ ขอสักทีว่าหมั่นไส้ โอ้ โอ้มันใช้งานงี้นี่เองไปละ ไม่อยู่แล้วจ้า หนีเลย ไม่อยู่ ชืบ แล้วสรุป และไอไอนี่คืออะไร อันนี้อันนี้คือ objective ของเราใช่ไหมหรือว่าไม่ หรือว่าไม่ใช่ อ๋อ เออ ใช่ <laughs> โอเค อ๋อ ผมนึกว่าไม่ใช่ อ๋อ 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 ให้ให้หานี่โอ้แล้วเรามีตั้งสามอันอะ เอ๊ะทำไมทำทำไมเพื่อนเดินมามาฝั่งฝั่งนี้กัน <laughs> มันอยู่ตรงนั้นเหรอวะเพื่อน มันมาแล้วมัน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 เหมือนจะไวนะแต่มันก็ไม่ไวอะแต่ถ้ามันมาสองตัวก็กดดันอยู่นะเกมนี้ทำเล่นไป โอ้ใช่ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านู่นนี่นั่นอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับทุกคน ขอเออเฮ้ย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 แล้วมันมาสองฝั่งไงเฮ้ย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 ตอนตอนนี้ดูดูแลตัวเองก่อนหมายหมายถึงผมอะดูแลตัวเองก่อน เฮ้ย เลี้ยวเลยเฮ้ย เฮ้ยออกไปอ่าตรงโซนกาการ์เด้นกันเฮ้ยนี่ไง มีเต็มเลย เต็มเลยกี่อัน เฮ้ยโอเคได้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  ไปใส่เลยดิรออะไรอ่ะโอ้มาแล้วโอ้เจ้า ปาบ เย่ อะไรนี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ กุญแจเหรอ ฮะ นั่นแล้วกุญแจคืออะไร เอ๊ะเดี๋ยว เหลือกันอยู่แค่เนี้ย โอ้โห แบร์แท็บวะอืม มีตังอยู่หกอะซื้อสูงสุดแบร์แท็บ มีกุญแจมีพลั่วมี อืม ไม่มีตังค์ <laughs> เพราะงั้นโอเคมา ไม่กี่ Robux นะขอดูอีกสักรอบยี่สิบแปด เออช่างมันเถอะ อืมรู้สึกว่าเจ้าของช่องเริ่มจะ สักพักเจ้าของช่องไม่สบายชัวร์เลยอะ พวกเด็กไร้เดียงสาเหล่านี้น่าเบื่อมากในชั้นประถมศึกษาแต่ฉลาด ฉันต้องหาวิธีที่จะยุติความบ้าคลั่งนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ นาง นางเอ่ออ่านอ่านอ่านชื่อไม่ออกช่างมันเถอะ ฉันกำลังระดมเอา ฉันคิดว่าแผนจะสมบูรณ์แบบที่สุด นี่โซดาเอาสิ่งนี้ ไปสิปึ๊บโอ้โหรับอย่างเท่ฮึบอึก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  กินเข้าไปแล้ววิ่งไวกว่าเดิมผมฮาเอ้ยไม่ใช่ กินปุ๊บตัวระเบิด เออโอ้พระเจ้าในนั้นจึงรู้สึกว่าเร็วกว่าโอ้โหนั่นไงกินแล้วไวขึ้นจริงๆด้วย โอ้ยคืนที่สามหาอะไรชิปคอมพิวเตอร์โห อัน โห มีด้วย อาชิบอาชิบ ไม่รู้แล้วจังหวะนี้ แต่มันวิ่งเร็วกว่าเดิมอ่ะ เอาแบร์แบร์แท็บแมแมวท่านมาแล้วกัน เอ้ยหิวของแล้วจังหวะนี้ <laughs> ชิบ ของของมันล่อหน้าล่อตาเยอะเกินอ่ะขอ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 เก็บหน่อยแล้วกันเอ้ยนี่ไงชิป ชิปกับเดลเป็นสองพี่น้องขายของในคลองไม่ใช่โอ้มีมอย่างเก่า ชุดโอ้โหโดนแล้วไงเพื่อนเราฝั่งนู้น ฉันขอโทษเพื่อนฉันฉันฉันจะไปช่วยคุณยังไง ชิป โหถามว่าช่วยช่วยยังไงมีขนาดนี้เอ้ยผ้าพันแผลฮิว อืม สักพักเพื่อนตุยหมดเหลือแค่ผมนี่ ผม ผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ถ้าสมมติแบบเพื่อนตุยหมด เอ้ยโอเคเพื่อนเจออันนี้ แล้วกุญแจเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ชื่อ ไม่รู้ฮะ แต่โซดาวิ่งวิ่งเร็ว ชิปชิป ปึ๊บ ปลาโอ้ปลาอย่างช้าเลยไปแล้วไม่อยู่ อืม ไปโอเค วิ เฮ้ยโอ้โหของของของเต็มเลยอ่ะขอขออนุญาตหิวนิดนึง <laughs> ชึบ เฮ้ยโอ้โหโอโอเคชิปเยอะอยู่ขายหกอันใช่ไหมแสดงว่า ไม่รู้ฮะว่าเพื่อนเก็บได้กี่อันแล้วแต่เก็บไปเยอะๆเลยดีกว่า แล้วก็ค่อยเอาไปใส่แบบทีเดียวเลย เฮ้ย ทำไปทำมาเกมนี้มันก็ตึงมืออยู่เหมือนกันนะ ตึงไหมวะ จึ๊บ Bear trap เอ้า Bear trap Bear trap เอ้าโซดา โอเคไปละ โหมันเหยียบไม่โดน bear bear trap เอ้ยโห โอ้ยแล้วทำไมมันต้องมาทานเดียวกับผม โอ้ดีดีที่มีโซโซดาโอ้ เฮ้ย โหมันมันมันไม่ยอมเหยียบ bear trap อะโคตรแย่เลย เฮ้ยเอาเข้าเข้าไม่ได้ ไอชืบซ้ายขวา เอ้าเพื่อน เพื่อนเราอยู่ตรงนี้พอดี อาชืบ อาชืบ มา ไม่รู้เอ้านี่ไงโอ้โหอยู่ข้างๆก็ก็มีไม่เห็นกันนี่ขาดอีกอันหนึ่งอัน วันอันเท่านั้นเอ้ยนี่ไง โอเคไม่ต้องไปไหนไกลเลย เจอแล้วมาละ จึบ คลอฟ โอ้โหโซดา ผมว่าที่สำคัญเลยอะ ซื้ออันนี้มามาก่อนเลยต้อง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 หิวเลือดแล้วก็ โซดาโซดานี่ก็สำคัญ bear trap อะถ้าวางไม่ถูกอะ แย่เลย แต่เอามาด้วยก็ดีเหมือนกัน ไม่ใช่อะไรสมุดเวทเหรอเฮ้ยใช้เวทมนต์อะนะ ใช้หนังสือสะกดอ๋อเป็นการ stun เหมือนกัน bear trap แล้วกันโอเค เออโอเคค่อย โห รู้สึกว่าอะไรขึ้นมาหน่อยมาโซดามี เนี่ยแต่ไอ้กุญแจเอาไว้ทำอะไรอะ มาคืนที่สี่ ทำไมทำไมคลิปนี้แบ่งสอง part part ละสิบนาทีก็ได้นะเนี่ย <laughs> เจ๊ไม่ต้องอัดเยอะไง อืมเวลาหลายปีแต่ล็อกเกอร์เหล่านี้ควรจะอยู่ใช้นุยนั่นช่างมันเถอะ โอ้ยแย่แสดงว่ายากขึ้น คิดว่าผมคิดว่าผมจะผ่านได้ถึงคืนไหนวะ หาสายไฟ โอเค ชึบ มา แล้วคือผมต้องระวังตู้ด้วยเหรอ ป๊าด ไม่มีหลายอย่างหลายแนวเถอะล่ะสู ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอ๋อมันมันจะเปิดให้เห็นอย่างอย่างนี้เลยอ๋อ อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ยากอะดิโอเค อาชึบอาชึบเก็บเชือกมายังไง ไม่สามารถเก็บได้มากกว่า ทิ้งอะไรดี ทิ้งปะโอเค เอา object ก่อน ไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนอย่ามาทางนี้ no อย่าบอกนะว่าครูอันนั้นมาฝั่งเนี้ย ชึบ ไม่รู้ละใส่กัน เฮ้ยใกล้ๆมีเก็บ <laughs> เอ้าโอ้โห อย่าบอกนะว่าผมจะปะ ผมจะผ่านแค่คืนเนี้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ จึ๊บ แบทแท็บ เออสวยไปละ ชึบ ชึบโอ้อ๋อลืมไปเลือดเรายังปกติดีอยู่ โอ้ยโอ้โห กินไม่ทัน ไม่นะ โอ้โหไม่แต่คานโคตรเร็วเลยโอ้โหเอ้ยเนี่ยเหยียบแบร์แท็บไปสมนา ไม่ต้องคานอย่างเร็วอืม โอเคเพื่อน I so thank you นะจ๊ะ ชึบ thank you ไม่รู้แหละทิ้งไอ้พวกนี้กัน เฮ้ย Bear trap bear trap ฟึบโอเค ไปแล้ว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 โอ้โหเสียงเสียงฟ้าร้องโอ้โหเสียงฟ้าร้องในชีวิตจริง <laughs> อืม ชึบ แต่มันติด bear trap แล้วมันมันก็วิ่งมาหาเราได้อยู่ดีอะ ไอชึบ ปึ๊บ เหรียญ อย่าบอกนะว่า เหลือกันอยู่แค่สองคนน่ะ เฮ้ย แย่ละเหลือกันอยู่สองคนนี่อย่างแย่เลย อืม เฮ้ยโอเค ได้อยู่ อย่างน้อยมีอะไรเอาไว้ปาใส่หัวมันสักหน่อย <laughs> ขออนุญาตหิวขออนุญาตหิวไอ้ มาดิ มาดิไอ้นั่นอ่ะอืมไปแล้วไม่อยู่ โซดาเลยละกัน เฮ้ย ผิดทางอ๋อนี่นี่นี่ ชึบ ลวด ชึบถ้าเหลือผมคนเดียวผมคงจะไม่เล่น <laughs> มันน่าจะหาของอีกสักพักเลยอะถ้าเล่นคนเดียว ชึบ นี่ แล้วก็ นี่ เอ่อ อันนี้คืออ๋อเหรียญ โอเค ผมว่าผมวาง bear trap ไว้ตรงนี้สักอันเดียว นี่โอเค ชึบใส่ลวด มีโซดา ขี่นี่ผมไม่รู้ว่าทำอะไรวะโยนทิ้งเลยกันนะ ถ้าสมมุติมันมีประโยชน์ขึ้นมาผมจะเสียดายทีหลังแต่ช่างมันเถอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว สักทีไม่โดน โซดาเลยไปแล้ว บอยูแล้วเอ้ย มามาโอเคสวย ชึบ เฮ้ยโอ้ยไม่มีของหนี อ้า ไม่ไม่ไม่มีของไปจุ๊กใจเย็นพี่ ใจเย็นจาน โอ้โห ไม่มาไม่มา โอเคโอเคยัง ยังรอดอยู่ <laughs> โอ้โห เอิ่มแล้ว โหทำไมมันหายากจังวะลวดเนี่ย ของของหนีก็ไม่มีเนี่ยโอ้โห ไม่มีอะไรเลย เฮลมีนา โอ้ อืม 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 เอ๊ะหน้าหน้าจอสั่นๆนะ เอ๊ะไม่มีของหนีนะไม่มีของหนีนะ ใจเย็นนะ เห็นแล้วเมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้า ลงเลยละกัน โผล่ไหนไม่รู้แต่ลงก่อน มันมันตามมาได้ใช่ปะหรือเปล่า ไม่เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลุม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  หลุมปุ๊บโอเคไปแล้ว โอ้โห โอ้โห จะบ้า เกมนี้ค่อนข้างจะต้อง reflex ไวๆนะฮะแล้วก็สายตาดีๆ ไอชืบ โหขาดอีก ยังจะขาดอีกเออ เอ่มแถวนี้มีไหม เอาโหเพื่อน no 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 ไม่ไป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 ชุบไม่ได้ หรือเปล่า ได้อยู่ ได้ อือหือ โอ้ย โอ้โหจบเกม อ้าวโหเล่นมาตั้งนาน โอเคเกมนี้ part เดียว <laughs> part เดียวแต่แต่เล่นนานหน่อยนะทุกคน <laughs> กลับล็อบบี้เลย โอ้ อ่ะก็ต้องจบไปผมนะสำหรับ map นี้ที่อ่าถ้าเล่นกับสมมติชวนเพื่อนมาเล่นสักสี่ห้าคนแล้วแบบ ร่วมมือกันดีๆก็อาจจะชนะก็ได้แต่ก็ ก็ต้องจบไปผมนะสำหรับ Roblox กับ map horror map นี้นะครับผมนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบจริงๆก็แชร์ให้ด้วยนะฮะ เราใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วครับ หนึ่งพัน sub อีกไม่นาน ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ เจอกันครับผม